ลูกเอ้ยขอบอกขอบใจเด้อให้เจ้าได้เจ้ามี
โดยโดย โดย
ให้อายุมันขวัญยืนให้ได้ให้มี
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดจุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยมาพบพ่อกับสาวไลในมื้อนี้กับแพ่เนาะก็เดินทางมาในหมู่บ้านหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยก็มี FC อยู่ท่านหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะที่เพิ่นได้บอกให้ทางเฮาเข้ามาหาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย โดย ก็คือว่าทั้งแม่เพิ่นนี่ก็เป็นคนมาแต่ บ้านอื่นเมืองไกลพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาเพิ่งพาอาศัยอยู่ใน ที่ของ เอื้อยผู้ผู้หนึ่งเนาะโดยที่เพิ่นได้ ไปบอกทาง ทีมงานเฮา มาสัมภาษณ์แม่เพิ่นแม่พี่น้องเลยเนาะโดยอย่างทั้งแม่เพิ่นนี่ก็มาแต่บ้านอื่นเมืองไกลเนาะแม่พี่น้องเลยเนาะแล้วก็มี คนในบ้านนี่บอกให้มาแม่พี่น้องเลยเนาะโดย แล้วก็ ที่ยังเพิ่นอยู่นี่ก็ผู้ใดแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยปลุกกระท่อมน้อยๆอยู่เนาะ โดยหากจะบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่กับไผแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ FC บอกอีกเคสหนึ่งแล้วแม่พี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นบ่มีที่อยู่อาศัยแล้วก็บ่มีข้าวน้ำซ้ำปลากินนั่นแหละแม่พี่น้องเนาะ โดยถ้าทานผู้ใหญ่คนใดเห็นอยากช่วยเหลือก็ช่วยเหลือได้เด้อแม่พี่น้องเนาะทางสาวไร่ก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะถ้าใครสงสารครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเนาะแม่พี่น้องเลย โดยให้แต่กกหมายไปเหตุสาวไร่ก็ยังบ่ฮู้หรอกเนาะแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสาวไร่ก็สิได้ไปโอ้ดมหรือว่าไปทักทายสำบายดีแล้วก็ไปถามเรื่องความเป็นมาเป็นไปของครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งก่อนแม่พี่น้องเลย โดย เดี๋ยวเขาก็สิได้เข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยตอนนี้ก็เพิ่นเนี่ยก็พร้อมกับ ข้าวสาร เนี่ยก็กับไข่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยทางเฮาก็ทางทีมงานเฮาก็ได้ซื้อไข่กับข้าวติดรถมานำให้พี่น้องเนาะเพื่อเห็นครอบครัวบ่มีอยู่มีกินแบบซี่ก็พอได้ยื่นมือซอยเพิ่นเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเลย โดย ทั้งแม่กับนกสมุกวันกำลังคุยกันอยู่ทางเฮือนให้พี่น้องเนาะ โดยเดี๋ยวเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ โดยเนาะเฮาก็สิขึ้นไปหาแม่เพิ่นเลยแม่พี่น้องเนาะโดยอ้าวสบายดีแล้วแม่เด้อ
สบายดีลูกสบายดี
โดยโดยโดย แม่พี่น้องเลยเนาะ โดยทีมงานทำมามื้อนี้ก็ได้ข่าวสารกับไข่ขึ้นมาให้แม่เนาะแม่เนาะ
โดย
โดยพักกันซื้อติดรถมาเมียนแม่พี่น้องเนาะทีมงานเฮากันเนาะ ช่วงโชคดีที่ว่าเฮาได้ ซื้อไข่ซื้ออย่างมาติดรถไว้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยโอเคเนาะเฮาก็มาหาแม่เป็นครั้งแรกเนาะแม่เนาะ
โดย
โดย ก็ มีผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเนาะที่บอกแนะนำเฮามาเนาะเฮาก็ได้บังเอิญได้เจอ ผู้ใหญ่คนหนึ่งเนาะแม่เนาะที่ว่าแนะนำมาเฮือนแม่เนาะ
โดย
โดย หากเฮามาเนี่ยก็แบบยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามแม่หรอกเนาะ โดยแม่ชื่อหยังเนาะแม่
แม่เฒ่าเอ๋
แม่เฒ่ายังนะ
ไอ้เท่าแอ
แม่เฒ่าเอ
โดย
โดยเนาะ โอ้อายุจักปีแล้วแม่
70
70
โดย
เจ้าอยู่กับไผสามมือ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวอยู่เฮือนเพิ่นปลุกให้เอ้ยน้องปลุกให้
ลูกหลานได้ใช่ไปใช่ใช่
ลูกหลานบ่มีมีแต่ลูกหลานอยู่พี่ลูกบ่ได้มาน้ำทุกคน
โอ้โดย
เลี้ยงลูกสองคนแล้วไปได้แล้วบ่เห็นกินเห็นข้าวบ่ทักเลย
แล้วบัดนี้ แม่นี่แบบ อันเฮือนหลังนี่นะเป็นเฮือนแม่บอกหรือว่าได้ได
เป็นเฮือนแม่นะเพิ่นปลูกให้
เพิ่นปลูกให้
โดย
โอ
ดินกับดินเพื่อนเฮือนกับเฮือนเพื่อน
้ โดยดินเพิ่น หากแต่เฮือนหลังนี้กับเพิ่นปลูกให้แม่
โดยจังกระชอกกระชีนี่เพิ่นฮุบ
โอ้
เดี๋ยวชื่อให้ลูกเอ้ยบ่มีหยังมาแต่กระโตเครื่องของใช้ซอยน้ำมูนี่เครื่องนอนอยู่เครื่องนอนก็มาแล้ว
โดยโดย โดย
เพิ่นเก็บให้บ่มีหยัง
โดยว่าได้กับแม่นี่ มาแต่โตนี่แม่มาแต่ไซแม่
มาแต่พูนแต่บัวลพาพูน
เมืองหัวละพา โอ้คือ
เมืองยมราชบ่อนเมืองแต่แท้หันบ้านอยู่บ้านเกิดเลย ทัดชายแดนเวียดนาม
โอ้บ้านเกิดอยู่พูนใกล้ชายแดนเวียดนามพุ่นบ่
โดย
เอาแม่ขึ้นมาอยู่ไกลใช่ไหม
เอาติดต่อกันเที่ยวไปเที่ยวมาได้เรื่องกันเที่ยวดองกัน้แบบนั้นนะ
โอ โดยโดยโดย แต่วันนี้ทั้งแม่ก็แบบอยู่ตัวผู้เดียวอายุก็70เนาะแม่เนาะ
โดย
โดยแบบคือลูกเต้ากับบ่ได้มานำ
บ่มีไผมาสักคนนะไข่ก็เอ้ยน้องนี่แหละเบิ่งแยง
เอาแบบนั่นได้ใช่แม่ แบบลูกผัวได้ใช่ไหม
ลูกผัวก็บ่มีลูกผัวก็ผัวเล่นเช้าเล่นมีผู้ชายแล้วเหรอป้าทั้งแม่นี่
โอ
แม่นี้แม่ชูบ่ได้เพื่อนเตะเพื่อนตีลูกเอ้ย
้ โอ้ยก็คือว่าทั้ง
เพื่อนให้จะพี่นั่นแหละว่า
ขออนุญาตเนาะก็คือว่าทั้งผัวแม่นี่ มีเมียน้อยเมียหยังเนี่ยเพิ่นเตะเพิ่นตีแม่บ่
ได้เตะได้ตีดอกหักฉันเตะฉันตีแล้วเพิ่นไล่หนีจะเฮือนน่ะ
โอ้ก็คือว่าให้ทั้งปากทั้งคอเนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็ ไล่แม่นี่ออกแต่เฮือน
แม่ลงแต่โตเลยแต่เฮือนน่ะบ่มีหยังเลย
อ๋อโดยโดย
มาพี่ชิ้นเชื่อนุ่งนี่ก็ตะพี่ฮุบให้จนหมด
ก็คือว่ามาอาศัยที่เพิ่นอยู่นี่ก็ญาติพี่น้องบ่หรือว่าคนบ้านอื่นเมืองไกล
คนบ้านอื่นเมืองไก่ค่ะเพิ่นเก็บเอามาอยู่น้ำ
อื
มาขออยู่น้ำเพิ่น
มโดยโดยโดย
ลูกเอ้ย
ก็มาขออยู่อาศัยเพิ่งผ้าเพิ่นก่อนเนาะแม่เนาะ
โดย
อืมโดยโดย
นี่เราเขาหลายๆปู่หลายคนหลายเพิ่นเว้าเจ้าอยู่ผู้เดียวบ่เจ้าจะอยู่น้ำตูบ่
อืม
อยู่น้ำไผก็อยู่ตูหลายๆลูกหลายเต้า ตูสิปุ้งเฮือนให้เจ้าอยู่คันเจ้าอยู่ผู้เดียวว่าสินะ
โดยโดย อ๋อ
ดินดอนตอนหญ้าก็แบ่งให้เจ้าอยู่ช่ำว่าหมดอายุเจ้า
โดยโดย
เพิ่นเว้าแบบนี้
ก็คือว่าในหมู่บ้านนี่นะถือว่ามีคนใจบุญใจศรัทธาเนาะแม่เนาะที่ว่า
สาธุจังว่าได้
เห็นแม่มาแต่บ้านอื่นเมืองไกลก็ยังให้แม่เพิ่งพาอาศัยอยู่ที่ของเพิ่นเนาะ
โดย
โดยหากแต่ว่าทั้งแม่นี่บ่มีหยังมาเลยเนาะ
มียังมาเลย
มาแต่โตจนล้น
มาแต่โตคนรุ่น
อืมโดยโดย
แต่เพิ่นยังใจบุญใจท่านเพิ่นยังเอาเสื้อแพรเครื่องนุ่งหอบให้เอ้ยน้องหอบข้างหอบแอวนี่แหละผู้นั้นให้ผู้นี้ให้ลูกเอ้ยอันนุ่งอันถือก็ดี
อืมโดย ก็คือว่า บ่อนดินเจ้าอยู่เนี่ยก็คือว่าเพิ่นเบิ่งแยงเจ้าอยู่เนาะ
โดย
โอ้เมื่อกี้นี่ก็ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิลงไปซื้อยามาให้เจ้าเป็นหยังแม่
ไข่ได้7 มื้อ 8 มื้อได้ทิศหนึ่งได้ แม่กินข้าวมันกินมาบอกเขาคิดหลายลูกเอ้ย
อืม คิดหยังแม่คิดหยัง
คิดแต่เลี้ยงลูกถูก
อืม
ฉันบ่มีลูกเบิ่งผัวกระทิม
โอ้ย
ลูกกระทิม คิดหลายยามเวียกยามการนั่นนี่แหละกูจะเห็นน้ำไผ่เดไทย เป็นนั่น
อืมเว้าง่ายๆก็คือแม่นี่ นอนชั่วมื้อนี่นอนหลับอยู่บ่แม่
มันก็เธอรับเธอบอกนะลูกเอ้ยสุดนั่นแหละคิดหลาย
ก็คือว่าคิดหลายแต่นอนหลับก็บ่อยากเจ็บเนาะแม่เนาะ
โยกนอนหลับก็บ่เจ็บแม่ลูกมานั่งให้กลางคืนบางคืน
โดยโดย บางคืนก็ลุกมานั่งให้
ไม่นะได้ยามเวียกยามการเฮาชีดจนไปหาแห้งเอาบ่มีแล้วลูกเอ้ยข้าวน้ำความกินกะ
โดย
เพิ่นยื่นเพิ่นแลจังได้กินเพิ่นบ่ยื่นก็บ่ได้กิน
โดย ก็คือแบบน่ะข้าวน้ำซ้ำปลานี่แม่เฮ็ดกินเองบ่
เฮ็ดแนวใด เฮ็ดกินเองคันอยู่ดีมีแหงหัน
โดยโดยแล้วบัดนี้อันที่แม่เห็นอันผู้ที่เคยดูแลแม่ทุกมื้อนี่เนาะเพิ่นว่าไปซื้อยามาให้แม่แม่ก็เป็นไข้แล้วจังมื้อแม่
ได้ทิศหนึ่งเลยไร
ได้อาทิตย์หนึ่งแบบบ่ได้มีคนมาดูแลเลยบ่
จูนี่แหละดูแลกับจูที่ไปชื่อยานี่แหละ
ก็คือว่าคนที่เจ้าเพิ่งพาอาศัยเพิ่นอยู่ตอนนี้เนาะ
แม่นแหละ
อืมโดยโดยโดย
จูนี่แหละบ่มีผู้อื่นดอก
อืมโดย
ว่าอันนู้นอันถือบ่เครื่องใช้เครื่องจอยแล้วผู้นั้นเก็บให้ผู้นี้เก็บให้
อันแบบ อืม อืมโดยโดยเนาะ
เขาซื้อมาให้เป็นขู่แกงแองน้ำมันนะ
อ๋อ
เพิ่นเก็บอันเก่าเพิ่นอันเอามาให้ใช้ลูกเอ้ยเอาเจ้าใช้เอาบ่มี
โดย โดยโดย
ออกเงินออกแต่พามือเป่า เพิ่นปลูกเงินให้แล้วแล้วผู้นั้นเก็บกระชามผู้นี้เก็บขู่เก็บหม้อเก็บถ้วยแบบนั้น นะ
โดยแล้วบัดนี้นะทั้งแม่นี่ก็ แบบมาแต่ พูดนั่นมากับไผแบบมาผู้เดียวแบบ
เพื่อนนี่แหละไปเอา
ให้เพิ่นไปเอา
เพื่อนจ้างรถ้เมาไปเอาได้
โอ เพิ่นจ้างรถแต่พี่ขึ้นไปฮอดเวียดนามพุทธ
โดยบ่ฮอดดอกมามองนี้บ่ฮอดได้ดอกเวียดนาม
โอ้ โอ้ก็คือว่าแม่ขี่รถลงมาแต่พุ่นแล้วเพิ่นไปฮับเอาอีกที่หนึ่ง
แม่น หับ
โอ้โดยโดย
เอาครึ่งทางว่าจันจ้ะ
ไปเอาอยู่กลางเครื่องทางเนาะ
โดย
โดยโดย
มันบ่มีหยังแต่กระโตลงรถขึ้นรถเท่าน่ะ
อืม
เพิ่นเมารถน่ะไปเอา
แบบ คือแม่มาแต่บ้านพุ่นเนาะแม่เนาะคือบ้านเกิดแม่พุ่นเนาะ คือแม่แบบ รู้จักกันมาก่อนบอกกับคนที่เคยมาอาศัยกันนี่
บ่ได้ฮู้จักเม็ดมันยินข่าวแล้วเพิ่นน่ะ
โอ้เบ้าง่ายๆก็คือแม่กับผู้ที่มาเพิ่งพาอาศัยเพิ่นนี่แบบบ่ได้เป็นญาติพี่น้องแล้วก็แบบบ่ได้ฮู้กันเลย โอ้
ฮู้กันหักแต่เพิ่นว่ายินข่าวว่า ถูกแท้ๆว่าคนผู้หันน่ะ
โอ้โดยก็คือว่า
เพิ่นยินข่าวซื่อๆน่ะ
แต่เพิ่นได้ยินข่าวว่าทั้งแม่นี่ทุกข์หรือว่าบ่มีผู้ใดเบิ่งแย่งเพิ่นป้าเพิ่นถีบแม่แล้วเนาะ
มันบ่มี โดย
เพิ่นสงสารเพิ่นก็ขี่รถไปเอาอยู่ที่ระหว่างกลางทาง
โดย
เพิ่นก็ให้แม่มาเพิ่งพาอาศัยอยู่นี้ โอ
หายใจอยู่นี่
้ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
ใจแม่นี่
โดย
ว่าแม่ให้นะได้คือจะเลี้ยงลูกอันนี้ถูกแท้
ก็เว่าง่ายๆกะแม้กระทั่งลูกคนที่เฮาเลี้ยงเพิ่นยังบ่ดูแลเนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ
บัดคนที่มาดูแลแม่บัดคือคนบ้านอื่นเมืองไกลเนาะ
โดย
แม่คิดไปใส่
คนบ่จักกันดิมันยังว่าได้มาดูแลนะ
โดย แล้วบัดนี้แม่ก็คิดใส่คนที่แม่เคยดูแลแต่เพิ่นกล้าปะปะถิ่มแม่เนาะ แล้วแม่ได้คิดหลายแล้วแม่ก็เลยได้นั่งให้
นั่นแหละ อยู่
โอ
จะเป็นไข้นะลูกเอ้ย
้ โดยหากถ้าแม่นั่งให้เดี๋ยวแม่คิดหลายนี่หากแต่ขออย่างเดียวเด้อแม่เด้อแม่อย่าคิดสัตว์เด้อแม่เด้อ
โดย
โดยถึงแม่จะกุ้มใจจังใดกะ เฮากะบ่ตีเนาะแม่เนาะคนมากุ้มใจหลายบางที่อาจบางคนอาจจะคิดสัตว์เนาะแม่เนาะ
แม่นะ
โดยหากแต่แม่บ่เคยคิดติแม่
บ่ดอกบ่คิดไปแนวอื่นหานะคิดแต่ว่า
โดย โอ้โดย
โอ้ยกูนี่เลี้ยงลูกถูกแท้ คือลูกบ่เห็นมาดูแลนะ
โอ้โดย
และให้
ให้เนาะ
กันว่าภายแนวอื่นเลยบอกแม่บ่คิด
โอ้โดย
ว่าย้อนว่าทางนี้กับเพื่อนบ่ป้าบ่ทิมเพื่อนเบิ่งเพื่อนแย่งนะ
โอ้ แล้วบัดนี้ลูกแม่ที่ว่าเพิ่นป้าปฏิแม่นี่มีลูกกันจักคนแม่
สอง
สองคน
ผู้ชายหมดอยู่แต่ไทยเพิ่นหมด
เพิ่นอยู่ไทย
ไปแต่อายุ15 ปีตัวน้องตัวอ้ายอายุ20 ปีไปแล้วมิดเท่าปานนี้เลย
ก็คือเพิ่นไปแล้วก็แบบ บ่ได้กลับมาหาแม่เลยบ่ได้ติดต่อมาเลย จนกระทั่งแม่มาอยู่บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้ก็บ่ได้มาเลย
อ๋อคือแม่มาแต่พุ่นมาอยู่อาศัยเพิ่นอยู่ในนี่นั่นจักปีได้แม่
สอง
2 ปี
โดย
โอ้โดย แล้วก็คือแม่เว้าอยู่ตอนนี้เนาะ ถ้า สมมุติว่าเนาะถ้าสมมุติว่าลูกชายแม่เบิ่งคลิปแม่อยู่ในตอนนี้แม่อยากบอก ผ่านยังถึงลูกชายแม่ แม่อยากคือสมมติว่าเนาะสมมติว่า เฮามาถ่ายทำแม่นี่ สมมติว่าลูกชายเจ้า กดผ่านมาเห็นคลิปแม่ เพิ่นยังสิจื้อแม่ได้อยู่บ่
จักแล้ว
โอ้กะ
เขาก็จื้อได้บ่ทันไหนบ่จัก
หากแต่ว่าลูกชายแม่ชื่อหยังแม่
คนนึงละบ่าวแก้ว คนนึงละ บ่าวมด
บ่าวแก้วกับบ่าวมดเนาะ
โดย
โดยหากแต่ว่า แม่ยังจำชื่อลูกไล่แหละกะสมมติว่าลูกเห็นคลิปนี้เนาะถ้าเจอแม่บ่ได้หักแต่กะพังชื่อคือเพิ่นสิฮู้เนาะแม่เนาะ
โดยเพิ่นก็อายุจน14 15 แล้ว
เพิ่นไปก็อายุใหญ่แล้วเนาะแม่เนาะ
มันก็สิจำหันแล้ว
โดยหากแต่ว่าสมมติว่าเนาะ ทางลูกชายแม่เนาะ ไอ้ชื่อไอ้แก้วเนาะ
โดย
เพิ่นเห็นคลิปเจ้าอยู่ในตอนนี้เนาะ แม่อยากบอกยังคิดถึงเพิ่นอยู่บ่แม่
คือถึงหันแหละหากลูกบ่เว้าเลยก็ยา ถึง
แต่แม่เนี่ยอยากให้ลูกมาหาอยู่บ่
ยังให้มาแล้วมาแล้วเพิ่นสิมาบ่หรือบ่อยากให้มาแล้วให้มาเยี่ยมมาคอยแล้วตอกแต่แม่นี่ลงมาอยู่นี่บ่เห็นเลยจัก ชั่วจักดีบ่เห็นเลยยังให้เพิ่นมาแล้ว
โดยเนาะ แต่ตอนนี้ทั้งแม่กับพระความคิดถึงลูกอยู่ให้พี่น้องเนาะถ้าลูกเราเนาะลูกแม่นี่เนาะคนที่ชื่อแก้วหรือว่า
เลยชื่อมด
ชื่อแก้วกับชื่อมดเนาะถ้าเห็นคลิปแม่
เลย
ที่เห็นคลิปแม่เออยู่เนาะทางแม่เอกะ บินวอนลูกชายทั้งสองเนาะแม่พี่น้องเลยให้มาเยี่ยมมายามแม่แน่เนาะเพราะว่าตอนนี้แม่น่ะกะ บ่มีที่เพิ่งอาศัยเนาะแม่เนาะ
โดย
โดยอยู่โตผู้เดียวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันลำบากแม่พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วอายุ70แล้วแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยก็ เรื่องความแบบเป็นอยู่เป็นมากก็ค่อนข้างลำบากเนาะแม่เนาะ
โดย
โดยตอนนี้
ลำบากเลยลำบากเอ้ยลำบากน้องเบิ่งเลยบ่ได้อยู่ได้นอนเขาเจ้าก็เป็นแล้วหันจุนี่
โดยแม่และอีกอย่างว่าแม่กะตอนนี้กะบ่สำบายอยู่เนาะแม่เนาะ
สบายวันนี้ได้เบอร์ลูก
คือแม่เจ็บไข้ อ๋อคือแม่เจ็บไข้ไข้ป่วยแบบบ่มีผู้เบิ่งเนาะแม่เนาะ
โอ้ยแหละ
โดย
มีแต่จุนี่แหละ
ก็คือว่าคำบ่มีผู้ เพื่อนบ้านเพื่อนใกล้เคียงนี่ก็คือสิแม่คือสิยังบ่ได้ลุกเนาะ
ไม่ลุก
โดย
มื้อนี้แหละแม่ลุกหัน
โดย แม่พี่น้องเนาะ
จนพาไปชักยาไปโรงหมอ
ทั้งมีตู้ก็เป็นไข้แต่ก็บ่มีญาติพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มาอาศัย ในหมู่บ้านหมู่หนึ่งเนาะอยู่เพิ่นก็ได้เบิ่งแย่งกันไปก่อนเนาะแม่เนาะ
โดย
โดยแล้วเฮาก็
ถูกขอบขอบใจ
เว้าง่ายๆกับ ทางแม่เพิ่นก็เป็นไข้แม่พี่น้องเนาะยัง แบบเพิ่นก็ไปหาหมอมีคนพาเพิ่นไปหาหมอได้ซื้อยามากินแล้วแม่พี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ทั้งสาวไร่ก็จะได้เอาเงินมาให้แม่ซื้อยากินเด้อแม่เด้อ
โดย
โดยมีอยู่20,000ไปพี่น้องเนาะกะ เป็นเงินน้ำถงสาวไร่เองเนี่ยเนาะแม่เนาะ เป็นเงินของลูกแล้วแม่เด้อบ่แม่เงินผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายดอกเนาะ เพราะว่าเห็นแม่แล้วเฮาก็อดสงสารบ่ได้แม่เอ้ยเพราะว่าแม่ก็บ่มีผู้เพิ่งพาอาศัยเนาะแล้วก็เฒ่าแล้วแม่พี่น้องเนาะ
นี่แหละ
โดยก็มีอยู่20,000 กีบแม่พี่น้องเนาะเอาแม่อะ
ถูกลูกเอ้ยขอบอกขอบใจเด้อให้เจ้าได้เจ้ามี
โดย
ให้อายุมันขวัญยืนให้ได้ให้มีให้กว้างให้ควางบ่ให้เจ็บให้ไข้ไปทั้งใดก็ให้พ่อแต่กองเงินกองคำ เอ้ยเงินหลวงไม่ขาดไปก้อยเงินน้อยบ่ให้ขาดปลายมือ ให้รู้หลังเข่ากระปังกระเป๋าเจ้าให้เต็มเลยเออบ่ให้ว่ามีเหตุมาพานมันมาต้องให้ชุกกายสบายใจจะนี่ต่อไปให้เป็นเจ้าเป็นนายให้แม่ได้พึ่งพาอาศัยต่อไป บ่ให้ป้าให้ถิ่มแม่นี่แหละลูกเอ้ย แม่นี่ถูกแท้ให้ที่เจ้านี่ได้มีต่อไปเด้อให้กว้างให้ขวางให้ได้ให้มีให้มีแต่เงิน เงินไหลนองทองไหลเข่าเด้อลูกเอ้ยบ่ให้เจ็บให้ไข้แล้วตอนนี้ต่อไปให้มีแต่ได้แต่มีไปทางใดก็ตลอดปลอดภัยให้มีผู้ ช่วยอวยใจพระเจ้าให้พระเจ้าอวยหาพวกเจ้าเด้อลูกเด้ออวยใจพญาให้พญาอวยต่อเว้านำรักขอให้นำมาให้เรานำผู้ใบให้เขานำมาปัน ผู้ใดบ่ท่านขอให้นำมาส่งเด้อลูกเด้อให้เป็นเจ้าเป็นนายต่อไปไม่เท่าก็บ่เป็นเอา
โดยสาธุเนาะแม่เนาะโดยอันเงินนี่ก็สิไว้ให้แม่เก็บไว้ซื้อหืดซื้อยาหรือว่าซื้อเกลือแป้งแปลกนัวซื้อกินในครัวเฮือนเนาะแม่เนาะ
สาธุ โดย
โดยกะบรวงโบราณดอกเนาะแม่เนาะกะน้ำจิตน้ำใจลูกเอาให้แม่ลูกเอ้ย
จำนี่ คะแนนนำใจลูกช่วยจำนี่ลูกเอ้ยลูกช่วยจำนี่ก็ดีใจแล้วแม่ก็ดี
<laughs> โดย โดย
ความทุกข์ของแม่นี่ทุกข์แต่แท้
กะเงินส่วนนี้กะ โดย
คือลูกเห็นนี่แล้วคือลูกยินนี่แล้ว
โดยกะเงินส่วนนี้กะได้แม่มันสิปิวไปจับใส่ถุงไว้แม่
ทุกข์บ่มีบ่อนแม่นแท้
กะเงินส่วนนี้ก็เป็นเงินของเฮาเองเนาะกะบ่แม่นเงินผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเด้อแม่เด้อ
โดยโดย โดยโดยโดย
โดยเนาะหากแต่กะพวกไข่กับข้าวเนี่ยกะเป็นเงินทุนจากทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาให้ทางสมุกละวัน เพื่อไว้เป็นทุนไปช่วยเหลือคนที่ร้อยทุกข์ไร้ยากเนาะแม่เนาะ
สาธุ
โดย <laughs> ป้าฉะนั้นกะลูกสิได้ขอตัวเมื่อแล้วแม่เด้อให้แม่อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อ
อ้าวก็บอกขอบใจเด้อตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้อไปทางใดก็ดีความสุขอันหารทานอันหายได้ให้มีแต่ความสุขความมานความร่ำความรวยค่ะ
โดยโดย โดยโดย
สาธุทั้งเจ้าทั้ง
โดยสาธุเนาะแม่เนาะโดยป้าสลูกสิได้ขอตัวเมื่อเนาะแม่เนาะยัน
มาช่วย โดยโดย
ฝนตกพาลงยังคำยันมืดเนาะแม่เนาะ
เนี่ยแล้วความมืดรวยอยู่สวรรค์พุ่นบอก
โดยโดย อยู่บ้านโคกแม่เอ้ย
สา
โดยโดย
ธุ
ป้าแม่ป้า สบายดีแล้วแม่เด้อ
สวัสดีจ้า
โดยโดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะค่ะก็ได้โอรมกับทั้งแม่เพิ่นได้กะชีวิตแม่เพิ่นก็เป็นตาลูกโตนให้พี่น้องเนาะเพื่อนซานที่เพิ่นอยู่เนี่ยก็เป็นบอน ที่ว่าเพื่อนซานเพิ่นอยู่เนี่ยก็เป็น ตรงข้างๆเฮือนเพิ่นนี่มาเฮ็ดมาปลูกให้เนาะพี่น้องเนาะทั้งแม่เพิ่นมาก็แบบบ่ได้มีของอหย่างติดโตมาเนาะพี่น้องเนาะมาแต่โตพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นถือลูกผัวปะถิ่มมาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ นี่เด้พ่อแม่พี่น้องเสาเฮือนเสาซานเพิ่นนี่ก็ปวกกินเบิดแล้วพี่น้องเลยเนาะ โดย อันดินนี่ก็บ่แม่นดินแม่เพิ่นพี่น้องเนาะเป็นดิน ในหมู่บ้านเนาะที่ว่าเขาให้ ที่ว่าเพิ่นให้ทางแม่เพิ่นได้เพิ่งพาอาศัยอยู่ก่อนเพิ่นพี่น้องเนาะเพื่อนหลังนี้ก็เป็นเพิ่นเฮ็ดให้อยู่ถ่าเพิ่นพี่น้องเลย โดยเนาะ ถ้าทานผู้ใหญ่คนเด่นเห็นเนาะอยากช่วยเหลือทั้งครอบครัวแม่เพิ่นนี่เนาะโดย ก็ช่วยเหลือได้เด้อแม่พี่น้องเนาะเป็นเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาแม่พี่น้องเลย โดยทั้งแม่เพิ่นกะทั้งเพื่อนทั้งซ่านนี่ก็ถือว่าอาศัยเพิ่นอยู่ก่อนเนาะหากแต่ข้าวน้ำซ้ำปลานี่ก็บ่มีกินแม่พี่น้องเลยเนาะโดยแม่เพิ่นก็อยู่โตผู้เดียวเฮ็ดหยังก็ลำบากแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยป้าสำหรับคลิปนี้จะไล่ก็ได้ขอตัวปิดคลิปก่อนเพื่อนพี่น้องเนาะกับใบพ่อกันอีกคลิปหน้าเด้อเพื่อนพี่น้องเนาะโดยถ้าทางผู้ใหญ่คนใดเห็นอยากช่วยเหลือแม่ ตู้เพิ่นเนาะก็ช่วยเหลือได้เพื่อนพี่น้องเนาะทางเฮาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เพื่อนพี่น้องเนาะ โดย สไลด์ขอมกขอบใจเด้อถ้าชมคลิปสไลด์แต่ต้นจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยสไลด์กล่าวคำว่าสำบายดี